วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ไฟฉายคาดหัวของ Fitorch รุ่นใหม่ HS1R นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ปุ่มด้านบนมี 2 ปุ่ม ปุ่มปิดเปิด ตัวนี้ปุ่มเปิดเซ็นเซอร์นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับ ช่อง Micro USB ทั่วไป อันนี้เรามาเปิด กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะครับ กดไล่จะเป็นการเปลี่ยนระดับ medium low แล้วก็ปิดจะเป็นแบบวนนะครับ กดมาใหม่ก็ high medium low นะครับ ปิด คราวนี้มาเปิดเซ็นเซอร์ เราเปิดไฟขึ้นมา เสร็จแล้วกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นไฟสีฟ้าด้านข้างนะครับอันนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นสีฟ้านะครับ ด้านนี้ นะฮะพอเรามือโบกก็จะเป็นการปิดเปิดนะครับ นะฮะพอไม่ใช้เราก็ปิดทิ้งนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ